ได้ค่ะ เดี๋ยวรอ แป๊บนึงนะอีกวางเท้าตัวเองไม่ได้โอเคโอเค ได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ
ท่านนายก
เฮ้ย ค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ขึ้นไป ดูเรื่องเรื่องผู้บาดเจ็บนะคะ แล้วก็ผู้บาดเจ็บทั้งหมดจากจากการ เหตุเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็ได้รับพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์หมดหมดทั้งหมดนะคะ พระราช เลขาได้แจ้งมาเมื่อกี้ค่ะ
มีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
ตอนนี้ที่นี่มีสองคนนะคะ เมื่อคืนเห็นบอกว่ามีอีกคนนึงคนที่สามแต่ว่ามาจากข้างนอกที่เขาเป็นตึกอื่น แล้วก็ได้รับผลกระทบนิดหน่อยแต่ว่าออกไปแล้วเรียบร้อยมีเจ็บไหล่เจ็บอะไรเข้ามา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีสองเคส เคสหนึ่งอยู่ใน ไอ ซี ยู นะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปดูก็คือดูเคส ไอ ซี ยู มา อีกเคสหนึ่งอยู่ในวอร์ดปกติ แต่ว่ามีปัญหาคล้ายกันคือในเรื่องของเอ่อปอดรั่วนะคะ แต่ว่าเคส ไอ ซี ยู เนี่ยเผอิญน่าจะมีการติดเชื้อมาก่อนแล้วก่อนเกิดเหตุการณ์ เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามีการที่เป็น มีการที่เป็นไข้เพิ่มขึ้นด้วยเพราะหมอบอกว่าถ้าระยะเวลาไข้นี้จริงๆมันไม่มันไม่น่าจะได้จากที่เกิดเกิดหน้างานนะคะ ก็สองเคสแต่ว่าบอกว่าน่าจะโอเคค่ะ ที่ปอดรั่วปกติที่อยู่นอกวอร์ดก็น่าจะ สองสาม วันน่าจะหายค่ะ
ทั้งหมดเป็นแรงงานต่างชาติหมดเลยใช่ไหมคะท่านนายก
ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ทราบชื่อ ทราบชื่อคนหนึ่งไม่ทราบชื่อคนหนึ่งค่ะ
ท่านท่านนายกเรื่องของสอ่าโรงพยาบาลค่ะที่ในการรองรับแบบเคสผู้ป่วยอะไรเงี้ยค่ะเราได้เน้นย้ำยังไงบ้าง
ค่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยได้ฟังทางคุณหมอนะคะ ก็เล่าในเรื่องของว่าเมื่อวานเนี่ยได้นำคนไข้ลงมาที่ชั้นล่างอย่างรวดเร็วมากนะคะ ก็มีพยาบาลหลายคนที่ยังเฝ้าอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ใน ไอ ซี ยู ก็ไม่ได้ไม่ได้เคลื่อนย้าย เพราะว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ พอลงมาได้ก็จริงของเมื่อวานนี้ปลอดภัยหมด กลับขึ้นไปก็ก็ กลับขึ้นไปอย่างปลอดภัยหมดนะคะ ลงมาเป็นห้าร้อยกว่าคน ค่ะ แล้วก็ปลอดภัยหมด ถือว่าทางโรงพยาบาลนี้ก็ ประสานงานได้ดีมากๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ทางสาธารณสุขอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยกันสื่อสารต่อในเรื่องของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชน เพราะว่าการ ต้องย้ำเตือนในเรื่องของมาตรการพวกการอย่างเช่นการซ้อมหนีไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกคนก็จะทราบว่าต้องทำยังไงค่ะ อืม โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็นายกรัฐมนตรีนะคะลงมาลงมาที่เอ่อ
เอาไปทางนู้นเหรอ
รถจอดไหนอะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็เดินทางนะคะมาที่วชิรพยาบาลค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยนะคะสองคนด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปที่ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะ ไปตรวจเยี่ยมนะคะเรื่องของเส้นทางการคมนาคมหลังจากที่เมื่อวานนะคะ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะคะได้ปิดทำการนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะไปลงที่ เอ็ม อาร์ ที ที่สีลมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะรับฟังการรายงานสรุปเรื่องแผนการรับมือของกรุงเทพมหานครค่ะยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยว ต้องขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันที่ เอ็ม อาร์ ที ค่ะ